แบงค์20เหล่านี้นะครับที่น้องไผ่เด็กวัดถือไว้อยู่ในมือนี้นะครับคือเงินขวัญถุงที่หลวงปู่พระมหาศิลามอบให้น้องไผ่เด็กวัดกตัญญูเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับญาติโยมที่มารอกราบหลวงปู่ที่ธรรมอุทยานครับและนี่นะครับคือเงินขวัญถุงที่หลวงปู่ท่านมอบหมายให้น้องไผ่ผมพี่อาจารย์ป๋าเป็นตัวแทนของหลวงปู่ในการนำไปมอบให้กับพี่น้องทีละคนทีละคนถือว่าแบงค์20นี้เป็นเงินขวัญถุงให้พี่น้องเห็นแล้วระลึกว่าแบงค์นี้ครั้งหนึ่งเคยได้รับจากหลวงปู่พระมหาศิลาครับ แบงค์20นี้เป็นเงินขวัญถุงนะครับพี่น้อง ได้รับไปนะครับขอให้ไปขยันทำมาหากิน ขอให้เป็นคนดี ขอให้มีศีลมีธรรม จากเมตตาของหลวงปู่พระมหาศิลา แบงค์20นี้เป็นเงินขวัญถุงนะครับพี่น้อง ใครเป็นคนดีขยันทำมาหากิน 20ขวัญถุงนะครับคุณยาย แบงค์20ขวัญถุงนะครับคุณพ่อ แบงค์20นี้เป็นเงินขวัญถุงนะครับพี่น้อง ผมบอกเลยครับว่านี่คือภาพความประทับใจผมเองนะครับได้มีส่วนในการแจกแบงค์20ขวัญถุงให้กับพี่น้องทุกคนคุณเชื่อไหมครับทุกคนที่ได้แบงค์ไปนะครับเขาเก็บนะครับในกระเป๋ารักษาเป็นอย่างดีเพราะเขารู้ว่าสิ่งนี้นะครับเป็นเงินขวัญถุงที่หลวงปู่ตั้งใจมอบให้ทุกคนครับเอาตรงๆถ้าเป็นผมเนี่ยนะครับผมจะไม่ใช้แบงค์20นี้เด็ดขาดผมจะนำไปเก็บไว้ใส่กรอบระลึกไว้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเราได้รับจากหลวงปู่และเมื่อผมได้เห็นแบงค์20นี้ผมจะระลึกอยู่เสมอครับดังคำสอนของหลวงปู่นั่นก็คือมันหามันทำมันทานและผมเชื่อนะครับว่าใครที่ระลึกถึงสิ่งนี้แล้วขยันทำมาหากินสักวันหนึ่งจะต้องลืมตาอ้าปากได้อย่างแน่นอนครับและบอกเลยนะครับว่าน้องไผ่เด็กวัดคือหนึ่งในศิษย์นะครับที่รักและศรัทธาหลวงปู่มากๆนี่คือในระหว่างที่เขารอถวายงานหลวงปู่เขาจะรออยู่หน้ากุฏินะครับแล้วก็คอยยกภัตตาหารแล้วก็คอยถวายงานรับใช้หลวงปู่ครับหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมเห็นเขาทำนั่นก็คือการถือรองเท้าซึ่งรองเท้านี้ผมเพิ่งรู้ในตอนหลังครับว่าคือรองเท้าที่หลวงปู่ท่านใส่ครับคุณผู้ชมครับน้องไผ่เนี่ยศรัทธาหลวงปู่มากคุณเชื่อไหมฮะเขาถือรองเท้าหลวงปู่ไม่วางเลยไม่วางที่พื้นเลยนะครับภาพที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าเขารักและศรัทธาหลวงปู่มากคือภาพนี้ครับเขาเอารองเท้าที่หลวงปู่ท่านใส่เนี่ยนะครับวางไว้ที่หัวนะครับแล้วก็กราบไหว้นะครับนึกถึงหลวงปู่รู้เลยครับว่าเด็กคนนี้นะครับศรัทธาและกตัญญูหลวงปู่มากๆพวกเรากำลังจะส่งหลวงปู่นะครับไปกิจนิมนต์เนาะใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
นี่ถืออะไรอยู่ฮะ
รองเท้าหลวงปู่ครับพี่
คู่นี้คือ
รองเท้าที่หลวงปู่ใส่ประจำครับ
ขออนุญาตเมื่อกี้ก่อนน่าจะถ่ายทำเนี่ยเห็นทำสิ่งหนึ่งขอเห็นนิดนึงได้ไหม
ครับผม <laughs> ได้ครับพี่หลวงครับ
ขออนุญาต เอารองเท้าหลวงปู่
ครับผมเป็นสิริมงคลครับความเชื่อ
เทินแนบหัวเลย
ครับผม
อันนี้ไม่ได้ทำสร้างภาพทำจริงๆ
ไม่ครับทำจริงๆครับทำ
ทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
สมกับเป็นเด็กวัดที่แบบรักหลวงปู่มาก
ครับผม
อธิษฐานอะไรในใจอยากรู้
ไม่ได้อธิษฐานอะไรครับขอเป็นสิริมงคลเฉยๆครับพี่ให้เป็นสิริมงคล
รักหลวงปู่มากนะนี่รักหลวงปู่มากนะขออนุญาตได้ไหม
ครับผม
ผมขอด้วยได้ไหม
ใช้ได้ครับพี่
เพราะผมก็เป็นหนึ่งในศิษย์ที่รักหลวงปู่เหมือนกัน
ครับ
กราบนะครับกราบเท้าหลวงปู่ ผมจะ ถวายงานรับใช้หลวงปู่ครับดำเนินรอยตามก้าวของหลวงปู่
ครับ สาธุขอให้ผมได้มีบุญวาสนาได้ถวายงานรับใช้หลวงปู่ในทุกรูปแบบสาธุ
ส่วนผมนี่มาทุกครั้งก็จะบอกว่าขอให้หลวงปู่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแข็งแรง
อืม